คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เพิ่นได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปตรวจสอบชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน ก็คือตั้งแต่มื้อวานนี่นะครับเป็นต้นไปจากช่องทางต่างๆครับ บ่ว่าสิเป็นการตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้โดยตนเองณที่เลือกตั้งศาลากลางจังหวัดนะครับ ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการเขต ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักงานเทศบาล ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าเขตชุมชนใกล้บ้าน อันที่ 2 ครับ สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานบริหารการทะเบียน www.bora นะครับ .dopa.go.th นะครับ ก็คือ www.bora.dopa.go.th เด้อนะครับ หรือว่าสิเข้าไปทางแอปพลิเคชันนะครับ Smart Vote ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
นี่ Smart Vote นี่ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้นะครับ ช่องทางที่ 3 คุณผู้ชม สามารถตรวจสอบนะครับจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะครับสส1/6 กรณีบ่พบชื่อเด้นะครับ หรือมีชื่อผู้บ่มีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อ ให้ไปยื่นคำร้องนะครับ แจ้งเพิ่มนะครับ แจ้งเพิ่มชื่อหรือว่าถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น สำหรับการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์ครับ สามารถเฮ็ดได้สะดวกและก็รวดเร็ว เพียงแค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ และก็เข้าไปนะครับก็สามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับ แสดงรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ วันที่เลือกตั้ง จังหวัดเขตที่มีสิทธิ์ สถานที่ว่าสิไปเลือกตั้งอยู่หม่องใด
ครับ
เพิ่นมีรายละเอียดหม่องนี้เบิดเลย ทางนี้ครับก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งสสนะครับ ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่สายด่วน 1444 นะ
ครับ